เป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม
ขณะนี้
อืม
คือการบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจมีแต่เสีย
อืม
ไม่มีได้เลย
อืมครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่เป็นรัฐวิสาหกิจก็ไอ้ส่วนเสียนั้นก็หายไป
อืม คือเวลามันเปลี่ยนไปแล้ว52 ปีแต่เดิมเนี่ยอาจจะมีความมีเหตุผล
ใช่ ยังจำเป็นอยู่สายการบินก็เหมือนกันไม่ใช่การบินไทยนะคนอื่นอย่าง British Airways เริ่มต้นก็มีความจำเป็นที่จะเป็นสายการบินแห่งชาติเป็นรัฐวิสาหกิจ แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปแต่เพียงแต่ว่าเราหลับไปนานไปหน่อยเราเพิ่งตื่นขึ้นมาพอตื่นแล้วเนี่ยพอเรารู้แล้วเนี่ยเราควรจะทำอะไรต่อไหม
อืม อืม
<laughs> หรือแต่นอนหลับต่อไปอีกสักอีกครึ่งศตวรรษอีก100 เป็น500 ปี แต่คงไปไม่ถึง
การบินไทยเป็นสายการบินที่มีชื่อนะฮะมีชื่อเสียงโดยเฉพาะทางด้านการบริการดี
การบริการ
ครับ
เมื่อตั้งแต่เปิดมาพวก ที่ผมขายลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าชาวต่างประเทศฝรั่งเขาจะชอบบริการของการบินไทยมาก
อืม
นะฮะเพราะว่าการอาหารดีเครื่องดื่มก็ดี ชั้น Economy Class เนี่ยดีมากเลยถ้าใครบินชั้น
อืม
Economy Class ของการบินไทยจะชมทุกคน
อืม
Business ก็
ผม
สูสีกับทางด้านสิงคโปร์แอร์ไลน์
ใช่ ใช่
อืม
คาเท่แปซิฟิกนะฮะเมื่อสมัยก่อนจนกระทั่งมาสัก
ผมอยากเปิดเผยหนึ่งนะ
ผมขออนุญาตบอกว่า
อืมอืม
จนกระทั่ง คุณพิสิทธิ์เกษียณไปออกจากดีๆไปก็ตอนหลังมาการบริการก็แย่ลงโ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ดยเฉพาะทางด้านอาหารปัจจุบันนี้ผมขายผู้โดยสารนะฮะลูกผู้
ไม่ผมไม่ใช่ผมอ่ะ นี่
การบินไทยบินกลับมาทุกคนบ่นทุกคนเลย
ว่าอาหารแย่
ว่าเปลี่ยนไปมากเลยทำไมคุณชรินทร์
คือเดี๋ยวผมขอกลับที่
การบินไทยเนี่ย
ของคุณ
อ่า
เจนพูดเพราะผมก็จะไปลืมตรงนั้นว่าการบินไทยโครงสร้างการบินไทยนะการบินไทยที่
การบินไทยเนี่ยอาหารแย่มากเลยไม่ไหว
asset จุดแข็งจริงๆนี่นะไม่ใช่อยู่ที่บอร์ดอยู่ที่ไม่ใช่อยู่ที่ฝ่ายบริหารไม่อยู่ที่ผมดีๆ
อืมอืม
สมัยนั้น แล้วผมเป็นดีๆผมรู้
อืม
ว่าจุดแข็งที่ว่ามีคนชมเชยการบินไทยไม่ใช่ที่ฝ่ายบริหารเลยอยู่ที่พนักงาน
อืม
การบินไทยแม้แต่ขณะนี้ผมยังบอกว่าพนักงานการบินไทยเนี่ย ยังเป็นพนักงานที่ดีมาก
อืม
เพียงแต่ว่ากำหนดทิศทางให้ถูกต้องจะเอาอะไรบอกเขา
อืม
นะแล้วก็เอาให้กำลังใจเขาหน่อยคือ
เขาจะยอมไหมครับ
ยอม
ถ้า รัฐบาลขายหุ้นแล้วก็ปล่อยให้เอกชนเป็นเอกชนขึ้นมาเนี่ยเป็นมหาชนบริษัทมหาชนจริง
ใช่ ใช่คือจุดผมจะตอบอาจารย์ในแนวนี้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยความคิดของพนักงานว่า อึดอัดใจไหมที่เป็นรัฐวิสาหกิจผมว่าเขาไม่ชอบแต่ถ้าต้องการที่จะเป็น
ๆอ่า
ธุรกิจแท้ๆเขาชอบ โดยเฉพาะพวกสายอาชีพนะพวกมันก็มีส่วนหนึ่งที่วิ่งการเมืองแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้วิ่งนักการเมืองเลยส่วนใหญ่ทำงานงกๆเข้าไปพวกนั้นจะชอบมากคือขณะนี้เนี่ยเวลามีตำแหน่งเพิ่มดีนะพวกที่ทำงานจริงๆนี่นะ
อืม มันไม่ได้
ไม่เวลาไปวิ่ง ใช่ไหม
มันไม่ได้ตำแหน่ง
แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่รัฐวิสาหกิจใครจะวิ่งก็วิ่งไปพวกผมทำงานแล้วผมได้ merit ผมได้เพราะฉะนั้นมันจะดีผมว่าคนส่วนใหญ่พนักงานคนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ในที่ทำงาน
อ่า อ่า อืม
เพราะฉะนั้นการบินไทยอยู่ไม่ได้ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่ทำงานมันมีส่วนน้อยเนี่ยที่วิ่งเพราะส่วนน้อยพวกนั้นเนี่ย ก็จะไม่ชอบ
อืม
ที่ไม่เป็นรัฐวิสาหกิจเพราะวิ่งนักการเมืองไม่ได้
อืม
แต่ส่วนใหญ่ที่ไม่มีเวลาวิ่งการเมืองเขาจะชอบ
อืม
เพราะถือว่านี่อาชีพเขา เพราะการบินไทยมันบังเอิญกับธุรกิจการบินเนี่ยมันเป็นสายอาชีพแต่ละสายอาชีพ ไม่ว่าทางนักบินทางช่างนะทางบริการภาคพื้น ทุกอย่างเป็นสายอาชีพหมด
ทำไมรัฐวิสาหกิจอื่นเนี่ย พนักงานเขาไม่ค่อยอยากจะออกจากรัฐวิสาหกิจเพราะเขาบอกว่าเป็นรัฐวิสาหกิจสวัสดิการก็ดีราชการหยุดก็หยุดด้วย
โอเค เพราะอะไรพระอาจารย์
เอกชนหยุดก็หยุดด้วยเอา
เอกชนหยุดก็หยุดด้วยโบนัส
อะไร
หมดทุกอย่าง
ก็เยอะ
เพราะอะไรเพราะเขาไม่การแข่งขันเพราะเขาไม่เห็นแต่ของการบินไทยมีการแข่งขันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นสายการบินอื่นด้วยเช่นมันในเราปฏิบัติการในสิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน
อ๋อ อืม
ของเขาเนี่ยอย่างสมมติว่าอย่างเอาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เขาไม่ต้องไปแข่งขันการไฟผลิตของประเทศอื่นแต่การบินไทยไปแข่งขันแล้วคนอื่นเขาเป็นอะไรเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เรายังเป็นรัฐวิสาหกิจไปแข่งกับนักธุรกิจสายการบินอื่นซึ่งเป็นธุรกิจแท้ๆแล้ว
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหมด
ครับ
เราจะแข่งนั่นแหละเนี่ยที่เป็นจุดด้อยของเรา
ตกลงสรุปให้ผมฟังนิดได้ไหมว่าอะไรคือจุดแข็งของการบินไทยเมื่อกี้พี่พิสิทธิ์บอกว่าไม่ใช่เกิดขึ้นจากคณะกรรมการบริหาร
ไม่ใช่เกิดฝ่ายบริหารเราไม่ใช่เกิดกรรมการ
พนักงาน คุณพิเศษบอกพนักงาน
แต่ว่าเป็นที่
เป็นพนักงานโดยเฉพาะ
พนักงาน
คือจริงๆแล้วการบินไทยเนี่ย
พนักงานบริการ
foundation เขาดีมากนะ
พนักงาน
เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะทางด้านบริการทางด้านสายการบินเนี่ย
อืม
นะตลาดทั่วโลกเนี่ย เขายอมรับการบินไทยอยู่แล้วเพียงแต่
อืม
คือ foundation เขาดีนะแล้วก็พนักงานผู้บริหารผ่านที่ผ่านมามีความสามารถปัจจุบันนี้ผมคิดว่าคงยังมีความสามารถอยู่นะ
อืม อืม อืม
เพียงแต่ว่าต้องปรับว่าให้มันทันสมัยก็ คือต้องหลุดพ้นจากระบบ Red Tape อะไรทั้งหลายแหละทำงานให้มันเร็วขึ้นเ
ราชการ
คือ
พราะตลาดมันเปลี่ยนไปมากนะที่อาจารย์
อาจารย์ถามอย่างนี้นะผมดูทุกอย่างนี้อาจารย์เวลาบอร์ดเขาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนไปกว่าจะจับ ต้นทางอะไรเรียนรู้เนี่ยมันใช้เวลา 2-3 เดือน ก็ทำงานไปแล้วฝ่ายบริหารบางครั้งเราไม่มีดีๆเป็นปีนะฮะ
อืมมันก็เดินได้
เมื่อเดินได้อะ
อืม
เมื่อเดินได้อะแต่มันเดินได้เป็น6 เดือนปีหนึ่งแล้วก็ไม่มีอะไรพวกพนักงานเนี่ยของการบินไทยผมอยู่ในนั้นผมอยู่ประมาณ30 ปีกว่าๆ
อืม
ผมเห็นเลยว่าพนักงานเนี่ยทุกคนเขามีหน้าที่ของเขา
อืม
มันมีส่วนน้อยแต่ว่าส่วนน้อยเนี่ยมันจะเป็นทำที่ทำให้บรรยากาศมันเสียหมดคือถ้าเป็นส่งเสริมให้คนวิ่งแล้วไม่ทำงานแล้วได้ดีนะ คนที่เขาทำงานเนี่ยเขาหมดกำลังใจแล้วนั่นแหละถึงอวสานของการบินไทยเพราะการไทยอยู่ได้คนที่เขาทำงานโดยไม่ได้ต้องวิ่งการเมืองแล้วเป็นคนยังคนส่วนใหญ่อยู่
อืม
อันนี้ต้องรีบทำซะ เพราะถ้าพวกนี้เสียกำลังใจเมื่อไหร่เนี่ยการบินไทยอยู่ไม่ได้เช่นที่ตอบก็คือว่าพื้นฐานการบินไทยสเตรงก็ยังอยู่ที่พนักงานการบินไทยในระดับปฏิบัติการจริงๆโดยเฉพาะพวกผมเรียกว่าหนังหน้าไฟ
ครับ อืม
พวกที่จะไป
ให้เขาขายนะให้เขาขายมากขึ้นเขาก็ขายได้
ใช่ใช่
พวกผมเป็นเอเย่นผมก็อยากช่วยเพื่อนผมขายกันผมก็อยากขายการบินไทยใช่
พวกหนังหน้าไฟอ่ะ
อืม
ไหมถ้าขายแล้ว มันติดนู่นติดนี่ไม่รู้จะขายยังไงอะนะติดต่อแล้วมันช้าใช่ไหม
ฟังดูการบินไทยยังมีพื้นฐานที่ดี แต่ติดขัดอยู่เมื่อกี้นี้ฟังดูทั้งสองท่าน
ระบบ
คือ
รัฐวิสาหกิจอย่างเดียว
รัฐวิสาหกิจตัวใหญ่เลย
คอ สสูง
การเป็นรัฐวิสาหกิจครับ
ราคาแข่งขันสู้เขาไม่ค่อยได้
แต่นี่คือผลมันจะเป็นรัฐวิสาหกิจ
นะฮะ
ใช่แล้วก็มันก็มีเลดเทป
ก็ผลจากการวิสาหกิจรัฐวิสาหกิจ
และการ วิ่งเต้นก็มาจากรัฐวิสาหกิจอีกเหมือนกันตกลงถ้าไม่เป็นรัฐวิสาหกิจจะดีขึ้นเยอะ
แล้วการบินไทยเสียอะไรไหม ไม่เสียเลย